สวัสดีครับ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์นะครับ กับผม ไอ ไนน์ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Excel ที่ค่อนข้างที่จะเบื้องต้นมากๆนะครับ โดยที่ผมคิดว่าหลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว แต่ว่า อาจจะลืมไปหรือว่าหลงลืมหรือว่าแบบคิดไม่ถึงจำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าลองคุณมาเจอเทปนี้ครับ ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ fix เพ fix แถวนะครับ กับ fix หัวคอลัมน์นะครับ กับ พิมพ์ซ้ำหัวกระดาษนะครับ ซึ่งหลายๆคน อาจจะแบบ เคยทำแล้ว แต่จำไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็น ตารางยื่นกู้นะครับ ก็คือ เนี่ยครับไม่ต้องไปสนใจรายละเอียดเยอะก็ได้ รู้ไปแต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะยาวมาก นะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะดูพวกเนี้ย บางทีเราเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย ก็คือแบบ โอ้ตัวเลขนี้มันคืออะไรกันแน่ต้องเลื่อนกลับมาดูข้างบน เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะลำบากนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือ ทางที่ดีก็คือ เรา เล่นแบบนี้เลยก็คือ fix เอาไว้เลย โอเค เรามาดูวิธีกันเลยสำหรับอย่างแรกนะครับการ การ fix นะครับ ก็คือเนี่ยครับผมมาที่ เมนูวิวนะครับ หรือถ้าเราเป็นภาษาไทยก็จะอยู่ที่ อ่ามุมมองนั่นเอง แล้วผมเอาเมาส์มาคลิกที่ สิบแปด เอ นะครับ แล้วผมก็เลือกนี่แหละครับ freeze ครับผม กดเมนูแรกครับผม เมนูแรกก็คือเราสามารถที่จะ freeze ตรงไหนก็ได้นะครับ กลางหน้ากระดาษ นะครับ ถ้าลองสมมุติว่าผมกดที่ สิบแปด บี ก็คือมันจะ เวลาเราเลื่อนแถบตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ฝั่ง ฝั่งนี้มันจะไม่เลื่อนตามด้วย เหมาะสำหรับแบบ ข้อมูลยาวๆไปทางด้านซ้ายครับ แต่ถ้าลองแบบนี้ก็คือข้อมูลยาวทางด้านล่างก็คือเนี่ยครับใช้วิธีนี้ เท่านี้คุณก็จะดูได้แล้วว่า สมมติว่าผมจะดู เนี่ยครับ ปีหกสี่ผมจะต้องชำระเท่าไหร่ต้นต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ และผมจ่ายดอกเบี้ยไปแล้วเท่าไหร่ ผมก็สามารถที่จะดูได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็คือ เนี่ยครับสามารถดูรายละเอียดได้ เรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดกันเลยทีเดียวครับผม โอเคสำหรับ ตัวแรกก็พ้นไปแล้วนะครับ กับการ fix หรือว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ การ fix นะครับ ถ้าต้องเป็นภาษาไทยก็คือ fix ไม่ให้อ่า ด้านบนมันเลื่อนตามนั่นเอง ก็คือให้ข้อมูลกับหัวคอลัมน์มัน มัน อยู่ด้วยกันได้ มองแบบแถวท้ายๆให้เรามองเห็นหัวตารางนั่นเองสำหรับอีกวิธีหนึ่งก็คือ ตอนพิมพ์ครับผม ผมต้องการที่จะเอา เนี่ยครับ เวลาพิมพ์ก็คือผมไม่รู้เลยว่า อันนี้แถวนี้มันคืออะไร คอลัมน์นี้มันคืออะไร บางทีแบบพอแม็กไปแล้วอ้าวก็ต้องเปิดหน้าหนึ่งมาคู่กับหน้าสามอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็เลย นี่ครับ พิมพ์ซ้ำมันเลย พิมพ์ซ้ำหัวกระดาษนะครับ ก็ง่ายมากครับ มาที่ page layer นะครับ หรือว่าตั้งค่าหน้ากระดาษนั่นเอง หรือว่าเฮ้ย page layer ถ้าลองภาษาไทยน่าจะอะไรกระดาษกระดาษสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ page setup นะครับ แล้วคลิกตรงที่นี้ครับ ลูกศรชี้ลงเล็กๆนี่ครับ แล้วมันจะมีเนี่ยครับเป็นหน้าต่าง การตั้งค่าหน้ากระดาษแบบเดิมมาให้เรา เรามาเลือกที่ชีตครับผม แล้วก็มาเลือกนี่ครับ row replace at top ครับผม กดลูกศรครับผม กดข้างหลังเลยครับ แล้วก็เลือก ผมเลือกนะครับ เป็นแถวที่ สิบหก ทั้งแถวครับ เสร็จแล้วกดข้างหลังอีกรอบหนึ่ง แล้วโอเคครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เวลาคุณพิมพ์นะครับก็คือเนี่ยครับ หน้าแรกมันจะเป็นโชว์รายละเอียดทั้งหมด แต่หน้าสองก็คือเนี่ยมันจะโชว์เฉพาะหัวตาราง หน้าสาม หน้าสี่ก็คือทุกหน้ามันจะมีหัวตารางให้เราทั้งหมด โอเคครับผม ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะพออ๋อแล้วก็นึกออกกันไปสำหรับใครที่ search มาเจอคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองบางทีผมก็อาจจะรีวิวอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากบางทีก็แบบเออจับอะไรที่แบบง่ายๆที่คนแบบจำไม่ได้หรือว่านึกไม่ถึงอะไรเงี้ยมารีวิวกันบ้าง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอบอกว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย